มาดูหนึ่งเทคนิควิธีเสียบปลาหมึกเสร็จผมเก็บยังไงนะครับวิธีเรียงของเรียงยังไงทุกคนฮะเวลาเราเสียบเสร็จพี่ทำยังไงคะก่อนที่พี่จะเอาไปขายดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนนะสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับผมช่องอาชีพแก้จน BELL.CHANNEL สอนเปิดร้านทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพดูช่องจบท่านสามารถไปเปิดร้านขายได้เลยแบบมืออาชีพนะครับทุกท่านนะดูนะครับว่าวิธีเก็บผมเก็บยังไงครับพี่ผมทำยังไงนะทุกคนนะสำหรับมือใหม่ทุกท่านหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์นะครับหลังจากเราทำขั้นตอนการเสียบเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนการแพ็คเสร็จแล้วผมก็จะแพ็คประมาณนี้เลยนะทุกคนนะถ้าเสียบเสร็จผมทำความสะอาดเสร็จผมก็จะมาแพ็คลงลังโฟมแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะตามคลิปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมขายสองที่ผมก็จะแพ็คลงสองที่นะครับไอ้นี่ก็จะเป็นคางปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะเรียงให้สวยงามครับเวลาเราเอาเราจะเอาไปขึ้นนะเราจะเอาไปตกแต่งร้านเวลาเอาน้ำแข็งทับไว้ข้างบนน่ะเวลาเราขึ้นมันจะเอาขึ้นง่ายนะทุกคนฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเนี่ยครับก็เอา พยายามเอามาเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะครับทุกท่านนะเนี่ยครับเนี่ยของผมก็จะเป็นสองชุดก็จะเป็นสองลังโฟมเนาะเพราะวันหนึ่งผมขายสองที่เนาะยอดขายก็ประมาณวันแปดถึงเก้าพันบาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับของผมนะครับทุกคนนะเนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะพยายามเรียงให้มันสวยหน่อยนะครับทุกคนนะเรียงเสร็จเรียงสวยเสร็จทำไมเราทำไงต่ออัดน้ำครับเนาะอัดน้ำเลยนะครับทุกคนฮะจะเรียงแบบผมก็ได้เนาะเวลาเราขึ้นมาขายมันจะขึ้นง่ายทุกคนฮะเนาะจับตรงนี้เป็นหนวดจับตรงนี้เป็นคางอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะบางคนไปเรียงเฟอะฟ้ามันจะเวลาเอาเราเอาขึ้นมามันจะเสียเวลานะครับเวลาเราจะขายทุกคนเนาะพยายามเรียงให้มันเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะหนวดก็ส่วนหนวดหอยก็ส่วนหอยคางก็ส่วนคางหนวดหมึกยักษ์ก็ส่วนหนวดหมึกยักษ์เนาะเดี๋ยวมันเรามาดูขั้นตอนกันนะครับเอาไปทำตามเลยก็ได้นะฮะทุกคนฮะมือใหม่ทุกท่านเนาะลองเอาไปทำตามเลยก็ได้นะเนาะครับเนาะทำไมผมถึงเลือกใช้ลังโฟมมันลังโฟมมันเบาอ่ะทุกคนฮะลังโฟมมันเบาเนาะเราเสียบเสร็จแบบนี้เราทำความสะอาดแล้วใช่ไหม เพื่อนๆจากนั้นขั้นตอนต่อไปคือการอัดน้ำฮะ อัดน้ำไปเลยนะครับเนาะให้น้ำมันท่วมปลาหมึกไปเลยนะครับปลาหมึกมันอยู่ในน้ำมันจะเย็นนะครับมันจะเย็นแล้วปลาหมึกมันจะสดนะครับยิ่งเรามีน้ำแข็งมาใส่ได้ยิ่งดีนะทุกคนนะใส่บนน้ำครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันว่าผมทำยังไงเนาะดูขั้นตอนการเรียงปลาหมึกก่อนนะครับหอยก็จะอยู่ส่วนหอยนะครับทุกท่านนะเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านนะนะลอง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 ไปทำกันดูนะครับขั้นตอนสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ขั้นตอนสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะถ้าเราเสียบเสร็จแบบปลาหมึกอะยังไงมันก็ต้องอยู่ในน้ำนะนู่นอะเวลาผมจะไปขายนะผมจะเอาออกสมมุติว่าผมไปขายสามโมงใช่ไหมทุกคนนะนู่นนะครับสามโมงแล้วผมจะเทน้ำออกแล้วยกใส่ยกใส่หลังรถกระบะนะทุกคนนะแล้วไปซื้อน้ำแข็งอัดนะครับเนี่ยครับนี่ อย่าลืมใส่น้ำนะถ้ายืมใส่น้ำระวังของเราเสียนะครับเนี่ยครับน้ำอาจเป็นตัวช่วยได้ดีเลยนะครับถ้าเราใส่น้ำเสร็จเออพี่หนูอยากให้ปลาหมึกหนูสดขึ้นเด้งขึ้นหนูจะใส่น้ำแข็งได้ไหมได้เลยครับน้องจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะแต่มันจะเปลืองวัตถุดิบเปลืองเงินของเราเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยครับทุกคนฮะก็จะเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะผมขายสองที่มันก็จะเป็นสองถังเป็นธรรมดาเนาะทุกท่านนะเนี่ยครับเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนี่ครับก็อัดน้ำน้ำสะอาดธรรมดาทุกคนเห็นไหมถ้าปลาหมึกทำความสะอาดดีอะดูน้ำปลาหมึกจะใสเลยนะครับ น้ำปลาหมึกจะใสเลยนะครับเนี่ยครับถ้าเราทำความสะอาดดีตั้งแต่เริ่มต้นนะทุกคนนะปลาหมึกไม่มีคาวหรอกฮะเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยฟองปลาหมึกก็จะไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมฮะเราอาจจะเปิดน้ำให้ล้นถังเลยก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยครับ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่หมึกสายไป อืม ถังนั้นก็เติมน้ำเนี่ยครับ เวลาเรา จับขึ้นมามันจะง่ายเวลาของอยู่ในลังโฟมอะเนาะทุกคนเนาะถ้าเราเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยถ้าเราไม่เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะโอ้ยเวลาจัดของมันจัดยากเนาะทุกคนเนาะอืมไหนจะไอ้นั่นไหนใจนี่มันติดมาพัวพันกันหมดนะครับเนี่ยครับผมก็จะแช่น้ำแบบนี้ทุกคนนะจนกว่าผมจะไปขายครับเนาะถ้าเราจะไปขายสี่โมงนะสี่โมงเราค่อยเทน้ำออกจากนั้นค่อยไปซื้อน้ำแข็งจากร้านน้ำแข็งอัดอีกทีหนึ่งเนี่ยครับเอ็นแก้วแล้วทุกคนเนาะ กระดองก็เรียงให้มันเป็นระเบียบ ระเบียบเรียบร้อยพูดก็ไม่ค่อยชัดนะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากเห็นวิธีการเรียงของพี่ว่าผมเรียงยังไงนะครับในการไปขายแต่ละวันเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอืม เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกท่านฮะลองไปปรับใช้กันดูนะครับมือใหม่ทุกท่านนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับเนาะหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะเนาะก็ผมนึกอะไรได้ถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาผมก็จะทำคลิปลงให้นะครับเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกท่านฮะนี่ก็เปิดน้ำใส่ไป เนาะไม่มีอะไรมากเปิดน้ำใส่ไปอ่ะเอาตัวมาเลี้ยงมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเวลาเราจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนเราเอามาวางไว้บนสุดนะครับเปิดน้ำให้ท่วมเลยนะทุกคนนะเปิดน้ำให้ท่วมเลยอย่าไปขี้เหนียวน้ำครับน้ำเปล่าสะอาดธรรมดานะครับเนี่ยครับน้ำสะอาดธรรมดาเลยนะทุกคนนะนี่เห็นไหมน้ำใสจั๊วะเลยทุกคนดูครับเนี่ยครับสองถังเห็นไหมเนี่ยครับก็ลงไปลงไปนะครับเนี่ยครับปลาหมึกเราสะอาดครับทำครั้งแรกสะอาดจบนะทุกคนนะเนี่ยครับ นี่น้ำเขาจะใสเลยไม่มีดำเลยเห็นไหมทุกคนนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะวิธีการเสียบปลาหมึกเสร็จผมทำยังไงผมใช้เวลายังไงเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแช่เสียบเสร็จแช่น้ำครับเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะผมใช้ลังโฟมนะครับมันเบาดีเนาะทุกคนเนาะมันเบาดีมันเบากว่าถังน้ำแข็งครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะทุกคนนะลองไปปรับใช้กันดูนะครับเป็นน้ำสะอาดธรรมดานะครับเป็นน้ำสะอาดธรรมดาเลยทุกคนนะไม่ต้องไปใส่อะไรนะครับเป็นน้ำสะอาดธรรมดามันเย็นอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ